สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดามเจนนะคะ วันนี้จะชวนทำสบู่เปลือกมังคุดค่ะ มังคุดนอกจากจะทานอร่อยแล้วเปลือกมังคุดยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ ซึ่งคนโบราณจะนำเปลือกมังคุดแห้งมาต้มน้ำอาบ และนำมาผสมปูนทารักษาโรคผิวหนังกลากเกลื้อนอีกด้วยค่ะ ซึ่งเปลือกมังคุดมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียจึงขจัดปัญหาสิวได้ และยังสามารถลดความมันกระชับรูขุมขนและทำให้หน้ากระจ่างใสอีกด้วยนะคะ สำหรับเปลือกมังคุดที่นำมาใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้งเปลือกมังคุดสดและเปลือกมังคุดแห้งนะคะ สำหรับเปลือกมังคุดแห้งก็คือนำเปลือกมังคุดสดไปตากแดดให้แห้งนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้เราจะใช้เป็นเปลือกมังคุดสดนะคะนำไปต้มน้ำก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปพอให้ท่วมเปลือกมังคุดนะคะ แล้วนำไปตั้งไฟค่ะ นำไปต้มในไฟปานกลาง พอน้ำเดือด10 นาที แล้วปิดเตา จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นนะคะ ตอนนี้น้ำเปลือกมังคุดเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปกรองนะคะ กรองด้วยกระชอนถี่ค่ะ จะกรองนำมาใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ และส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะนำไปทำสบู่เหลวเปลือกมังคุดกันค่ะ พอเตรียมเสร็จแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมจะมีเบสกลีเซอรีน น้ำมังคุด น้ำผึ้ง โมสำหรับสบู่ และน้ำหอมค่ะ เริ่มจากการนำกลีเซอรีนไปหลอมในไมโครเวฟนะคะ ใช้เวลาหลอมแค่1นาทีค่ะ ตอนนี้เบสกลีเซอรีนก็หลอมละลายแล้วนะคะ ความร้อนยังมีอยู่มากค่ะ เราคนให้ความร้อนลดลงก่อนนะคะสำหรับเบสกลีเซอรีนก็คือสบู่ดิบนั่นเองนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ผสมสมุนไพรอะไรเลยค่ะ พอความร้อนลดลงระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำผึ้งนะคะ ใช้น้ำผึ้ง1ช้อนชาค่ะ พอใส่น้ำผึ้งแล้วเรามาดูในส่วนของเปลือกมังคุดนะคะ จะใช้เปลือกมังคุด2ช้อนค่ะ จากนั้นจะบีบมะนาวลงไปเศษ1/4ช้อนชานะคะ หรือ1ซีกนั่นเองค่ะ เพื่อเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวนะคะ สังเกตว่าพอบีบมะนาวลงไปแล้ว สีจะเปลี่ยนจากสีแดงเข้มเป็นสีแดงสดเลยนะคะ ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าสีแดงสดๆ ถ้าเรานำไปผสมกับเบสกลีเซอรีนแล้วสีเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ เราจะเทใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สีของเปลือกมังคุดเมื่อทำปฏิกิริยากับเบสกลีเซอรีน ก็จะได้สีออกเป็นน้ำเงินเข้มม่วงๆแบบนี้เลยค่ะ ได้สีธรรมชาติแบบนี้แปลกมากเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายเมื่อความร้อนลดลงระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำหอมลงไปค่ะ สำหรับน้ำหอมก็ใช้กลิ่นตามชอบเลยนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วเตรียมไปใส่โมได้เลยนะคะ ก่อนเทใส่โมก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคและตอนแกะออกจากพิมพ์ก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะ วันนี้เราจะทำอยู่ที่ 4 ก้อนค่ะ ก้อนละ 65 กรัม เราจึงใช้เบสกลีเซอรีนอยู่ที่ 260 กรัมนะคะ พอเทเสร็จแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองอากาศด้วยค่ะ จากนั้นก็วางไว้ให้สบู่เซ็ตตัวประมาณ 40-60 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ นี่เลยค่ะ สีที่ได้จะเป็นสีน้ำเงินอมม่วง ออกน้ำตาลนิดๆนะคะ สีแบบนี้ก็สวยดีนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ เราทำเองใช้เอง เรารู้สึกภูมิใจนะคะ และยังสามารถแบ่งปันให้เพื่อนหรือญาติพี่น้องใช้ได้นะคะ ไว้คลิปหน้าจะพาทำสบู่ทูโทนเปลือกมังคุดนะคะ และยังมีสบู่เหลวจากเปลือกมังคุดด้วยค่ะ เรามาทำสบู่ใช้เองกันค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมาดามเจนด้วยค่ะ และขอให้มีความสุขดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ